เมียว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  เมียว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  เมียวเมียว เข้าบ้านยังไงล่ะทีเนี้ยลูกฮะ ฮะเขาปิดบ้านแล้วเข้าบ้านยังไงอะเราอะ อ๋อ อ๋อกินหญ้าเหรอ นะ กินหญ้าไป เหนียวมองหน้าเหรอมองหน้าเหรอ ดู อร่อยเลย ไม่กล้าตัดเลยหญ้าตรงเนี้ย ไว้ให้แมวกิน อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอไปแล้วเหรอ ฮะเหมียว ไปแล้วเหรอ มานี่ก่อนเร็ว เข้าบ้านได้เปล่าเข้าบ้านได้เปล่า ตามติดชีวิตแมว อันนี้มานอนอยู่ใต้รถนะ น้ำไหลน้ำไหลมองมองมองสงสัย สงสัยน้ำไหล ใส่น้ำไหล ไม่กล้าออกมารดต้นไม้ค่ะเพราะว่าแมวอยู่เกรงใจแมวแมวนอน ตอนแรกคิดว่าไปแล้ว แกล้งแมวแกล้งแมว <laughs> เข้าบ้านไม่ได้อะสิเราอะใช่ไหม เข้าบ้านได้เปล่า เข้าบ้านได้เปล่า เข้าบ้านได้ไหมไปนอนต่อเร็ว มาเมียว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 มาเล่นหน่อยมาเล่นหน่อยมานี่อ้าว มานี่มานี่ มาเมียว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  เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว ไปแล้วเหรอ ไป